อ่าฉันอยู่ตรงส้วมทองคำดูสิฮ่าฮ่าเป็นยังไงล่ะ เนี่ยฉันอยากอยู่ตรงส้วมทองคำบ้างเจ้าต่อตอปิโดหลบไปสิอะไรแกนี่ดู พวกเราจะมาอยู่สงครามระหว่าง skibidi กับ Cameraman กันนะครับดูโอ้โหมีเราแฟนคลับก็มาด้วยนะครับเพราะพวกเราคือผู้พิทักษ์โลกนั่นเองมาแล้วดูเรามีปืนด้วยข้างบนนะครับเป็นยานของ Cameraman นะครับที่ส่งลงมาบนโลกนี้มาสู้กับ skibidi นะครับแต่ว่าเราต้องหยุดสงครามนี้ไม่งั้นมนุษย์เราสูญพันธุ์แน่ๆนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่เจ้ากล้องคาเมล่าคาเมล่าโจ นี่ชื่อคาเมล่าโจนะครับนี่ช่วยกันยิงเร็วเรียบร้อยมันส่งมาอีกแล้วนี่คาเมล่าบีนี่แหละนี่แหละยิงยิงยิงจะไปไหนคาเมล่าบีโอ้โหอึดมากๆเจ้าตัวนี้นี่แหละนี่แหละช่วยกันยิงเร็วเฮ้ยมีมีดด้วยเหรอไหนลองใช้สิมีดอาจจะแรงกว่าหรือเปล่าอุ้ยตัวนี้ไกลแล้วขอลาสเรียบร้อยเจ้าคาเมล่าเอ เดี๋ยวคาเมล่าบีฉันจัดการแล้วเจ้าคาเมล่าบีเยี่ยมมากกราดี้ อุ้ยมันตกมาอีกแล้วนี่แหละลุมลุมสกรรมเรียบร้อยกระทืบนะครับกระทืบกล้องโอ้มันมาเรื่อยๆเลยไม่หยุดไม่หย่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวนะเราสามารถใช้ดาบนี้ได้ไหมไม่สามารถซื้อได้เฮ้ยอันนี้กดได้นกฟลามิงโก้คืออะไรอ่ะสิบ Robux ไหนขอลองสิมาแล้วนกฟลามิงโก้เออหรือว่าปืนไฟ นี่เจ้าคาเมล่าปืนไฟ เป็นไงล่ะเจอปืนไฟเข้าไป โอ้โห ไม่กล้องนะครับอันนี้ไหนมีอีกไหมนี่ไงมันอยู่นี่ไหม้ไปซะไหม้ไปซะฟืบฉีดฉีดเป็นใบก้อนเลยฉีดฉีดเป็นใบก้อนฟืบจะไปไหนล่ะนี่แหละนี่แหละรู้สึกว่าจะไม่แรงเลยอ่ะมีดแรงกว่าปะเฮ้ย นี่แหละนี่แหละ สไลด์ได้ด้วยเหรอเฮ้ยสไลด์ได้ เท่มากๆปะสไลด์ฟืดดูสิอาจจะเจออะไรบางอย่างที่อยู่ข้างบนนี้ก็ได้นี่แกใช่ไหมจัดการมันนี่แน่นี่แน่ทำไมชื่อเอ่อ my to pay account <laughs> นี่อะไรเนี่ยเติมบัตร to หรืออะไรไม่ได้นะครับไม่ได้ผลนะครับตอนนี้หรือว่าต้องจัดการให้หมดข้างล่างอะยิงเฮ้ยจุดจุดนี่นี่โดนไหมนี่แหละนี่แหละยิงยิง เรียบร้อยแล้วนี่คืออะไรอ่ะชมพูกับเขียวซูเปอร์อ๋อเพิ่ม เอช พี ห้าร้อยอันนี้สูงสุดสองร้อยห้าสิบแล้วก็อันนี้ล่ะสีม่วงๆอันนี้ทำอะไรได้ไหมต้องใช้เงินสดแปดอ๋อเรายังไม่มีเลยนี่ไงมันจะมีให้ซื้อแล้วถ้าเราเปลี่ยนเป็นเอ่ออันนี้ได้ไหมคาเมล่ายี่สิบห้า Robux ลองดูนะครับเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนอ๋อหรือว่าต้องมากดอันนี้ ปึ๊บเย้ฉันเป็นคาเมล่าแล้วดูโอ้โหไฟส่องสว่างเลยเป็นยังไงล่ะอุ้ยตกลงมาอีกแล้วนี่แหละนี่แหละนี่แหละยิงพวกเดียวกันเองนะครับเอามีดฟันดีกว่าชึบอะชึบอะชึบอะชึบโอ้ง่ายกว่าเยอะโอ้ยแกนนี่ก็เปลี่ยนร่างนะครับสไลด์ได้ไหมนี้เวอร์ชันนี้สไลด์ได้ไหม ไหนสไลด์สิ สไลด์ไม่เห็นได้เลย อุ้ยเดี๋ยว มันกระทืบกด shift นะครับแต่ว่า damage ไม่เห็นลดเลยฟันอย่างเดียวดีกว่าฟัน ปึ๊บฟันฟันเลือดถึงจะลดนะครับ ช่วยกันลุมเร็วโอ้โหเป็น cameraman แล้วลุมตืบนะครับ <laughs> โอ้ไหนดูซิสำรวจว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างโอ้เจ้าบอสกล้องมันมาพวกเราลุมยิงเร็วชุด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 ดูสินี่เจ้าบอสกล้องลุมยิงโอ้โหมันไม่ลดเลยนะเนี่ย หรือว่าอันนี้พวกเรา นี่ครับ เนี่ยเลือดไม่ลดเลยไหนขอเดินใกล้ๆหน่อยขอจับมือหน่อย นี่ฮัลโหล โหตัวเบลเลอร์เลยทุกคนเอ้ยเดี๋ยว มีตัว noob มา skibidi noob เหรอเนี่ย เมื่อกี้มันมี skibidi noob มาโอ้โหมันปล่อยพลังคลื่นมาโจมตีแล้วโอ้อันนี้หัวใครเนี่ย <laughs> ทำไมตกลงอยู่ตรงเนี้ย wave ยี่สิบสองเอ้ย skibidi ข้างบนล่วงมาซะล่วงมาซะนี่ นี่ล่วงมาซะ นี่แหละนี่แหละช่วยกันยิงเฮ้ยเราได้สองแต้มสามแต้มแล้ว ได้คะแนนด้วย หลบอยู่ตรงนี้นี่เอง Sniper Toilet นี่เรียบร้อยมีอีกตรงนี้นี่ Police Toilet Police Toilet ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่อะไรอ่ะนี่พวกเดียวกันปะเนี่ยแยกไม่ออกแล้วทุกคนเราสามารถเอาเงินนี้ไปซื้อได้ซื้อของได้หรือว่านี้พวกเราทุกคนคาเมล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับยิงเลือดไม่ลดเลยงั้นจัดการตรงนี้ก่อนอึ๊บชึบชึบชึบ skibidi noob นี่แน่เรียบร้อยนี่ noob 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 ใช่ปะเนี่ย <laughs> โอ้ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนเนี่ยตำรวจตำรวจส้วมนี่แน่ นี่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 ตอนนี้เรามีเงินอยู่เก้าเหรียญนะครับเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างมะอันนี้สิบสองอันนี้สิบเอออุ้ยเจ็ดซื้อเจ็ดละกันปืนลูกซอง นี่ได้เป็นปืนลูกซองมานะครับอ๋อเจอส้วมยักษ์ด้วยนี่ส้วมยักษ์โอ้โหตัวใหญ่กว่าเดิมนี่แน่เจอ shotgun ไป ไหนเจ้าส้วมยักษ์ไปนู่นแล้วมันตามใครน่ะนี่นี่ยิงยิงเรียบร้อยไหนมีอีกไหมนี่ไงเจ้าส้วมยักษ์นี่ shotgun shotgun ปึ๊บเก็บเงินได้สามแต้มอยู่เลยนะครับสามคะแนนนะครับไม่มีให้ฟาร์มเลยนะครับโดนแย่งฟาร์มหมดเลย wave ที่ยี่สิบห้ากำลังมาอุ้ยนี่ไงมาแล้วนี่นี่ นี่นี่แหละ ฮึบเรียบร้อย ฮึบ ฮึบไปดูแล้วนี่แหละ อุ้ยตัวลอยได้ กด E คืออะไรอ่ะกด E กด E อ๋อกด E เอาส้วมออกมาได้เหรอนี่กด E กดส้วม <laughs> เราสามารถกดส้วมได้ ปึ๊บได้ห้าแต้มแล้วอยากได้สิบแต้มหมดหรือยังเฮ้ยนี่ไง กด E ปึ๊บ กดส้วมเรียบร้อย มา กดกดนี่กดส้วมโอ้โหใช้แผนนี้สุดยอดทุกคนนี่เรากดส้วมอย่างเดียว กดส้วมอย่างเดียวปึ๊บกดนะครับให้มันลงชักโครกไป ลงชักโครก ลงชักโครกปึ๊บลงชักโครกอุ้ยแกนนี่มา นี่แน่ ลงชักโครกไปแต่ไม่เห็นได้เงินเลยเดี๋ยวนะ งั้นก็ต้องยิงอะสิ ตอนนี้แยกไม่ออกแล้วครับคนไหนพวกเราไอ้นี่ไม่ใช่พวกเรานี่แน่นี่แน่โอ้อึดมากกดชักโครกกดชักโครกไล่ตามมันเร็วโอ้ Cameraman เราโดนไปแล้วเรียบร้อยได้มาแปดนะครับแปดซื้ออะไรได้บ้างอันนี้ดาบน่าจะซื้อดาบแล้วมั้งปืนไม่ค่อยได้ใช้เลยมันยิงยากนะครับนี่ได้ดาบมาแล้วดูมาเจ้าส้วมนี่แน่ นี่แน่เจอดาบหน่อยดาบของฉันปึ๊บ ไป แล้วก็นี่นี่เอาพวกเดียวกันอุ้ยยิงเลเซอร์ มันยิงเลเซอร์ได้ด้วยนะครับไอตัวส้วมตัวนี้ระดับข้างหลัง Sniper Toilet ยิงเลเซอร์นะครับตัวนี้มีอยู่สี่แต้มนะครับแกรนนี่ระวังนะฉันจะแปลงร่างเป็น Cameraman อ่ะ wave ที่ยี่สิบแปดมาแล้วลอยมาแล้วข้างบนเอาตัวนี้ก่อนเลยนี่นี่ นี่เจ้าส้วมช็อกโกแลตโอ้โห ร่วมแรงร่วมใจกันมากนะครับฟัน เฮ้ยฟึดได้เจ็ดแล้วเฮ้ยตัวนี้แอบอยู่ตัวนี้แอบอยู่นี่แหละส้วม skibidi noob นะครับ <laughs> skibidi noob ก็มาอ๋อทำไมตัวนี้ตัวใหญ่อ่ะเดี๋ยวนะตีได้ปะเนี่ย เฮ้ยตีได้เจ้าตัวใหญ่ Cameraman ตัวใหญ่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ไม่ต้องช่วยนะครับเดี๋ยวเราช่วยกันเอง <laughs> โอ้โหมากันให้ลืม อ๋อเป็น wave ของ Cameraman ใช่ไหมแต่เก็บตังค์ไม่ได้นะครับแต่เขาช่วยยิงส้วมหรือเปล่าเจ้าพวกนี้ มาอุ้ยตัวใหญ่ขอโอ้ตายไปเรียบร้อยมีอีกไหมนี่ไงตัวใหญ่ จึบนี่ last shot ได้เก้าแล้วนะครับอ่ะรู้สึกว่าต้องใช้ปืนฟลามิงโก้ปืนไฟ ปืนไฟนะครับน่าจะรัวกว่าลนลนให้หมดนะครับลนพวก camera wave ที่อุ้ยมาแล้วข้างบนนี่ลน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 ฟืบไฟลนเลยให้ยาวไปเวิร์บโซเยอร์ก็โดนอุ้ยตัวใหญ่ ว้าว เอาไปเลย พวกเรามันอยู่นี่ นี่แหละนี่แหละ skibidi รูปโอ้โห อุ้ยอึดมากเรียบร้อยโอ้ยบุกมาโอ้โห แย่แล้วมันบุกมาในเมืองโอ้นี่ตัวใหญ่มากๆพวกเราพ่นไฟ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 ได้สิบสี่แต้มแล้วทุกคน ได้สิบสี่แต้มเย้ โอ้โหในที่สุดเราก็ปกป้องเมืองนี้ไว้ได้นะครับสิบสี่ซื้ออะไรได้บ้างพวกนายบู๊กันไปก่อนนะขอช้อปปิ้งก่อนเออยี่สิบห้าโอ้อยากได้ยี่สิบห้า เอ เค ดีกว่า มันเลยฉันได้ เอ เค แล้ว เอ เค เอ เค เก็บตังค์ใหม่นะครับเก็บตังค์ใหม่ปุ๊บยิงระยะไกลข้างบนนี่นี่แน่เป็นไงล่ะฮ่าฮ่า เดี๋ยวนะเราสร้างตรงนี้ยังไงเนี่ยอ๋อนี่ไงสร้างป้อมแปดเดี๋ยวเก็บให้ได้แปดสร้างป้อมนะครับ มาแล้วเว็บต่อมาขอเงินหน่อยนี่ให้ได้แปดนะครับ ฟึบฟึบฟึบใครมีระเบิดปาใส่เลยฮึบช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 ึบเฮ้ยมันอยู่นู่นนี่แหละนี่แหละนี่แหละโอเคเรียบร้อยได้หกแล้วเอาไปได้แปดสร้างได้แล้วมั้งอ๋อมันจะเป็นป้อมอันนี้ขึ้นมาเป็นเหมือนกระบังไว้เหรอเป็นบังเกอร์ไว้เฉยๆเอาแกดดี้ทำอะไรฉันอยากสร้างบังเกอร์บ้างโอ้โหแกดดี้ เอาละครับก็ภารกิจของเรานะครับที่เป็น CameraMan ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วเย่ปกป้องเมืองนี้ไว้ได้หรือไม่นะครับ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย